ไปไหนหมดบ้านนี้
ฮะ อยู่
ฮะ
อยู่ อะไรฮะน้องแก้มหาอะไรน้องไบร์ท
ถามข่าวคราวยายสุรินทร์เป็นยังไงบ้าง
อาบน้ำให้ลูกอยู่
มา พี่ฝนบอก น้องจิ้นดิ
เฝ้า
โอ้ เป็นจังไหนแน่ฝน เป็นจังไหนแน่
ก็เริ่มหายใจเองแล้ว
บอก มีหยังแปลกซ้อนแน่บอ
ก็มือแรกอะทั้งช็อกทั้งหอบเลย เกล็ดเลือดต่ำ แต่มื้อนี้ก็เริ่มหายใจเองได้ เหลือแต่ อันเกล็ดเลือดต่ำก็ใส่เลือดอีก
เออเกล็ดเลือดต่ำคือแม่น้องกัน ก็ไปฉีดเห็นบอมาไปฉีดยาบำรุงเลือดให้เลือดคือว่าแหละ
มื้อนี้เริ่มบ่เมื่อยปานใดซ้ำเมื่อวาน
เอออยู่นำหมอแล้วก็ต้อง ดีแล้วเนาะ
กลับมาคงเลิกแล้วมั้ง
อุ้ยก่อนหน้านี้นะไม่กินก็ใครแน่ใดแกกลับมากินขึ้นได้จากปี
แต่เขาสงสัยอัน
2-3 ปีก็
เขาลงอุโมงค์มาก็แนมบ่เห็นในปอดในหยังตอนแรกว่าปอด
เออตอนเขาเอ็กซเรย์อยู่นี่
ติดเชื้อ พอไปลงอุโมงค์ก็ท้องเราก็เริ่มยุบแล้วได้มื้อนี้อ่ะ
อ๋อ
ใช่แต่วันแรกน่ะอาจจะใช่นะ แต่มื้อนี้ท้องเริ่มยุบลงอุโมงค์เมื่อคืน เพิ่นก็ว่าสงสัยแต่ทางเดินปัสสาวะติดเชื้อ
เขามีอหย่างแหน่มีโรคมีหยังจัง
แม่ใหญ่อะเป็นความดัน
เออ
ความดันอยู่แล้วกินยาตลอดไม่
เบาหวานไหมเบาหวานไหมไม่เป็น
เหมือนแบบเมื่อวานอาจจะแบบชอบแบบเจ้าของใส่โทแล้วเจ็บหรือหยังสินะอาจจะแม่นเพราะเมื่อวานเมื่อยแห้งหายใจก็หอบเลยแหละเมื่อวานไปหอบสองถุง มันอาจจะตกใจที่ต้องแบบใส่อย่างเขากุ้งสิเคยเป็นสิ
เออแต่ก็ได้รู้แต่ของด้วยเจ็บในอย่างแน่เนาะ
แม่นก็เลยเมื่อวานอาจจะหนักๆมือนี้หมอเพิ่นว่าใส่เครื่องช่วยหายใจแต่ก็บ่ได้แบบให้เครื่องช่วยหายใจต้องมือจังซี่นะให้เจ้าของหายใจเองเลือดก็เติมได้ลองเติมอีกถุงนึงมันอาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆบ่เมื่อยบ่หอบซ้ำเมื่อวานถามอีหยังก็แบบ
มาเออ
ฮู้อยู่ อีแม่ไปบางแรงก็เหมือนฮู้สึกกว่าเก่าดีบ่ดีก็สองมื้อหนักเลยพอออก มันก็เป็นหลายมื้อเลยถามแล้วก็พอยามแลงแม่ไปเยี่ยมอีกเขาไปอีกมันตอบสนองยกแขนยกขายกมือสิแต่บอกว่าอย่าไปหาดึงหยังออกไดใส่อีกมันเจ็บกว่าเก่าได
เออ กันจะบอกไว้
เมื่อวานเขามัดไปเลยไง
อยากเพิ่นหวยเนาะ
ช็อกเมื่อวานช็อกเมื่อวานมัดไปเลย
อย่าดึงแล้วคือว่ามันใส่หยังกูมันหวยสิดึง
ไม่ใช่ขาจนใส่ทอซอยหายใจเลือดออกในคอเนาะเขาแทงไปประมาณหน่อยแต่เขาลืมออกมาละเขาก็แทงออกแมนแต่เขาก็เจ็บแต่ข้างในหนักกว่าเก่าอีก
เออ แค่ดีก็เจ็บ มีแต่มันไม่มีแต่โซนผู้ป่วยหนักเลยบอก
เขาจะเขาเหี่ยวๆไปกับพังงาไปแบบทางในผู้หญิงคนนึงทางของคุณเลยสองคนคือเขาไปเยี่ยมนะ แต่ก็น่าจะให้ญาติแบบนั่งอยู่คนนึงอ่ะนั่งอยู่ข้างๆคนป่วยตลอด
มันเชื้อมั้งมันปลอดเชื้อมัน
มันอาจจะมีกำลังใจก่อนมองไปข้างไหนก็มีแต่
เนาะ
ยังก็รู้เนาะ
คนเออแน่ไปเอาภาษาแม่น้องการบอกไปนอนของผู้ป่วยร่วมเนาะแน่มาต้องพี่กับงอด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 โอ้ยเออ
เออ เขาก็เป็นอย่างวะนี่เออมาเจอเลย
เนาะสมัยปีเดิมเขาให้ไปนั่งอยู่ข้างๆเนาะสมัยแต่ก่อน
เออไม่มันอาจจะเป็นห้องปลอดเชื้อคือเขาว่าแหละผู้ป่วยหนัก
ไปนั่งอยู่ในห้องกระจกเลยห้องกระจกปิดเลยห้องใหญ่
เออเออมันอาจจะเป็นแบบผู้ป่วยหนักเนาะเป็น
แต่คันมามันนี้บดีอย่างเขาจะเอาของไอซียูเลยแต่มันอยากดีอยู่
แต่ยังดีเออไม่ไงดี
ให้เลือดอีกมั้งอย่างนั้นแน่พอไปบริจาคแล้ว
เกิดขึ้นเจอกันหมดเลย
อะไรก็ได้ไอซียูอีแค่เราทำ แต่ว่าพูดอะไรก็ได้
แสดงว่าเขาก็มีเหลือที่แล้วแหละแต่เออเขาแบบเอาแบบสำรองเรื่องในโรงพยาบาลอะไร โรงพยาบาล
แต่รับกันไปกันบ่เมื่อยแห้งสินะ
เออสำหรับ เออ
แต่คนหลายหลาย
โอ้ยโรงพยาบาลสุรินทร์มันมันเสีย
ศรีสะเกษแออัดกว่าอันนี้ลงกว่า
คันแสดงคันลงแสดงว่าเขาออกไปโซนทางคุณแล้วแต่ก่อนไปมันจะมีลานจอดรถกว้างแล้วก็ห้างแห้งนะเป็นกิโล
เออออมตึกแบบ
ลานจอดรถใกล้แห้งก็เลยอู้สงสัยเขาพัฒนาแล้วแหละเขาสร้างตึกสร้างอะไรใหม่
เออ
พัฒนาแล้วสร้างแล้ว
นะเออ ไปตอนนี้พอพาตัดตีน
จำได้แต่ศรีสะเกษเอ๊ะเนาะไม่มีที่
ศรีสะเกษก็แออัด
เนาะ
สุดรถอะไรก็ไม่มีที่จอดมันไม่มีพื้นที่เนาะ
ไม่มีที่เออ มันแค่นั้นก็แค่นั้นเลย
สุรินทร์เขาก็มีพื้นที่โล่งออกไปข้างนอกอีกเด้ สำหรับจักรยานแกมอ ขี่ไปหรอกก็บ่ทำฟังหน้า
ตัวดังปีนะ
โอ้ยพวกมันรีฟังฟังที่เราที่เราน้องตั้งก็ฟังยากมา